ทาน เค โอ แล้วใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติแล้วก็
ปกติเลย
ใช่มีมีแรงทำงานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวัน
อืมและอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายหายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้ว ก่อนทานค่ะคุณป้ามีอาการเป็นยังไงคะ
เออตื่นเช้ามืดน่ะจะมีอาการหัวใจเวียง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปวดหัว
ค่ะ
ล้าวไปทั้งหัวเลยแล้วก็หายใจไม่ค่อยจะออก
ค่ะ
อ่าแล้วก็ลุกไม่ขึ้น
ค่ะ
เช้าเช้าเนี่ยจะลุกไม่ขึ้นเลย
ลุกไม่ขึ้นเป็นอาการแบบนี้มากี่ปีแล้วคะ
ลุกไม่ขึ้นเลย เป็นมาหลายปีแล้วค่ะ
ก่อนทานนะคะเมื่อก่อนเนาะเมื่อเมื่อก่อนอยู่ร้านขายปุ๋ยแล้วก็ขายยาเคมีอะค่ะ
อือฮึ ค่ะ
มันก็สะสมในเส้นเลือดเรื่อยๆนะคะแล้วทีนี้มีอาการปวดหัวเวียนหัวค่ะ
อืม ค่ะ
มันจะปวดอยู่แถวๆเนี้ย
อ๋อ
ลงมาคอแล้วก็ท้ายทอยไหล่
ค่ะ
ค่ะมันจะปวดแบบรำคาญนะคะอ่ามีอาการวูบด้วยค่ะ
อือฮึ
ฉันเป็นเบาหวานความดันไขมันในเส้นเลือดสูง
ค่ะ เป็นมากี่ปีแล้วคะ
เป็นมาห้าปีแล้ว
เป็นมาห้าปีนะคะ
เบาหวานก็ขึ้น แล้วมันมีอาการมึนหัว
ค่ะ
แล้วชาตามนิ้วมือ แล้วชาตามร่างกายเรา
ค่ะ ค่ะ แล้วหลังทานผลิตภัณฑ์ เค โอ อะค่ะ มีอาการดีขึ้นยังไงบ้างคะ
มันหลังทาน เค โอ มีอาการดีขึ้นมาก
ค่ะ
เบาตัวแล้วชาตามมือก็หายไป
ค่ะ อืมค่ะ
และอาการที่มึนหัวมากๆก็หายไปด้วย
ค่ะ โหหายไปเลยใช่ไหมคะ แล้วสัมผัสการเปลี่ยนแปลงได้ตั้งแต่เอ่อประมาณกี่เม็ดคะ
ตั้งแต่ตั้งแต่กินได้หนึ่งเพง
เพียงแค่สิบเม็ดหนึ่งแผงก็คือประมาณห้าวันเท่านั้นเองนะคะห้าวัน
จะสัมผัสได้เลย
จ้ะเป็นยังไงบ้างคะอาการมึนหัวนี่คือหายไปเลย
มันหายไปเลย
อืมค่ะ สุดยอดเลยนะคะ แล้วเห็นผลลัพธ์ชัดเจนประมาณกี่เม็ดคะ
ค่ะ ประมาณผ่านไปประมาณสิบห้าวัน
สิบห้าวันนะคะอาการเป็นยังไงบ้าง
ค่ะอาการที่เราเป็นอยู่อาการที่เราเป็นอยู่ก็มันดีขึ้นเรื่อยๆค่ะอาการปวดหัวเวียนหัวบ้านหมุนอะไรพวกนี้จะวูบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อือฮึอือฮึ
มันก็ดีขึ้นเรื่อยๆรู้สึกว่าสัมไปสัมผัสผลลัพธ์ได้
อืม ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ เต็มสิบคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มร้อยเลยค่ะ เคโอเยี่ยมมาก
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะเอ่อถ้ามีคะแนนให้ตัว เค โอ สักสิบคะแนนคุณพ่อให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มร้อยนะครับ
โอ้โห มีสิบให้ร้อยนะคะสุดยอดมากๆถ้ามีคะแนนนะคะ
ครับ
ให้ เค โอ สักสิบคะแนนคุณให้เท่าไหร่ดีคะ
เต็มสิบเลยค่ะ
สุดยอดเลย ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ เต็มสิบคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ให้เต็มร้อยเลยค่ะ
ก็วันนี้นะคะ เราลงสัมภาษณ์ลูกค้าตัวจริงเสียงจริงนะคะ เดี๋ยวมาฟังดูนะคะว่าลูกค้าท่านนี้นะคะ เป็นคนจังหวัดอะไรนะคะแนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ค่ะค่ะชื่อคุณป้าสุนันท์นะคะ
อายุเท่าไหร่คะ
หกสิบสามแล้วค่ะ
หกสิบสามเป็นคนจังหวัดอะไรคะ
กาญจนบุรีค่ะ
อ่านะคะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่จังหวัดกาญจนบุรีนะคะ ด้านหลังคุณป้าคุณป้าประกอบอาชีพอะไรเอ่ย
ทำสวนค่ะ
ทำสวนก็นะคะ วันนี้นะคะ คุณป้าอยากแชร์ประสบการณ์ดีๆนะคะ ที่ได้ทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ ตัวนี้นะคะ ที่เรียกได้ว่าตอนนี้กระแสมาแรงมากๆ แล้วก็โด่งดังมากๆนะคะ ที่ช่วยในเรื่องแก้อาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากันปวดหัวนะคะ วันนี้ก็เป็นอีกเสียงความประทับใจนะคะ ที่ลูกค้า มายืนยันอีกเสียงหนึ่งนะคะ ว่าทานผลิตภัณฑ์ตัว เค โอ แล้วนะคะ เห็นผลลัพธ์ชัดเจนนะ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงจากผู้ใช้จริงกันเลยนะคะ ก่อนทานค่ะคุณป้ามีอาการเป็นยังไงคะ
เออ ตื่นเช้ามืดน่ะจะมีอาการหัวใจเวียง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปวดหัว
ค่ะ
ล้าวไปทั้งหัวเลย แล้วก็หายใจไม่ค่อยจะออก
ค่ะ
อ่าแล้วก็ลุกไม่ขึ้น
ค่ะ
เช้าเช้าเนี่ยจะลุกไม่ขึ้นเลย
ลุกไม่ขึ้นเป็นอาการแบบนี้มากี่ปีแล้วคะ
ลุกไม่ขึ้นเลย เป็นมาหลายปีแล้วค่ะ
เป็นมาหลายปีแล้ว
ค่ะเพราะว่าเพราะดั้งเดิมเป็นลิ้นหัวใจรั่วมาก่อน
นะคะ อื
ทีนี้ว่าเนื้อเยื่อที่มันเต็มขึ้นมามันไม่ปกติ
มค่ะ
การทำงานเขาไม่ปกติ
ค่ะ
แล้วพอเริ่มแก่ตัวไขมันในเลือดก็เริ่มเยอะ
ค่ะ อ่า
การเผาผลาญพลังงานก็น้อยลง
ค่ะ
เอ่อไขมันตกค้างก็เลยเยอะทีนี้อาการมันก็เลยบ้านหมุนตอนเช้าๆต้องมีไม้เท้าช่วยตลอด
อืม อืม เรียกได้ว่าการใช้ชีวิตเนี่ยลำบากมากช่วงที่มีอาการใช่ไหมคะ
ลำบากมากลำบากมากเลยค่ะแล้วก็
อืม แล้วเคยแบบมีอาการหนักสุดนี่เคยวูบหรือยังคะ
อ้วกด้วยวูบด้วยเข้าโรงพยาบาลเลยหมอต้อง
อ๋อ
ฉีดยาเข้าเส้นเลือดดำอะขยายหลอดเลือดให้สามครั้งแล้ว
ค่ะ อ๋อ ค่ะ
ห้ามกันเข้าโรงพยาบาลเลยอะ
ค่ะ
ครั้งสุดท้ายก็มาเจอเนี่ย
อื
search หาเนี่ยว่าจะเอาผลิตภัณฑ์อะไรดีที่ว่าจะมาช่วยตรงนี้ได้
ม
ไม่อยากให้ลูกเป็นภาระไงลูกทำงานกัน
อืม
ทุกคนก็ทำงานกันไม่มีเวลาให้
ค่ะ
ก็เลยเจอตัวนี้ก็เลยกิน
ค่ะ
กินแผงแรกก็ดีขึ้น
อืม ค่ะ
ดีขึ้น
แล้วรู้จักตัว เค โอ ได้ยังไงคะ
ค้น ค้นหาใน
ค้นหาในอินเทอร์เน็ต
ค่ะ ใน Google
อื ม ค่ะ
ค้นหาในอินเทอร์เน็ตก็เลยขึ้นมา
แล้วทำไมคุณป้าถึงมั่นใจว่า เค โอ จะช่วยอาการคุณป้าได้ล่ะคะ
เพราะว่าเราเป็นทั้งหัวใจด้วย แล้วก็เส้นเลือดสมองตีบมาตั้งอายุยี่สิบเจ็ด
ค่ะ ค่ะ
อ่า แล้วทีนี้ ไอ้ไอ้เส้นเลือดสมองตีบเนี่ยคือเขาก็ให้มุ่งประเด็นไปในการล้างไขมัน แต่แล้วหัวใจและอะไรจะดูแล
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
ทีนี้ก็ไปหาสารที่บำรุงหัวใจด้วยดูแลหัวใจด้วย
อืมค่ะ
แต่ใน เค โอ เนี่ยมีครบเลย
ค่ะ อ๋อ เรียกได้ว่านะคะ คุณป้าเนี่ยศึกษามาเป็นอย่างดีนะคะว่าส่วนประกอบใน
ใช่เพราะว่า
เค โอ เนี่ยจะช่วยให้อาการคุณป้าดีขึ้น
ค่ะมันมันดูแลทั้งหัวใจแล้วก็หลอดเลือดสมองเพราะว่าทุกหัวใจกับสมองมันทำงานเกี่ยวเนื่องกัน
อื ม ค่ะ
ถ้าเราจะดูแลสมองอย่างเดียวแล้วหัวใจล่ะ
อือฮึ
ใครจะดูแลใช่ไหมก็เลยเอา
อ่าค่ะ
เค โอ เนี่ยเออ
ตัดสินใจเลือก เค โอ มาทาน
ใช่ ตัดตัดสินใจ แต่ก่อนที่จะมาทาน เค โอ เนี่ยก็กินมาเลือกมาเยอะแล้ว
ค่ะ
แต่ว่ามันไม่มัน
ค่ะ เป็นยังไงบ้างคะผลลัพธ์
ไม่ตอบโจทย์
ไม่ตอบโจทย์แต่ว่าหลังจากที่เจอ เค โอ เป็นยังไงบ้างคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
อ๋อพอพอทานได้แล้ว <coughs> ก็เม็ดเดียวก่อนนอนไม่รู้ไงว่าให้ให้ทานสองเม็ดเช้าเย็น
ค่ะ ค่ะ
ก็แผงหนึ่งอะแหละกว่าจะกว่าจะดีขึ้นนะนะแผงหนึ่ง
จ้ะ เพียงวันละหนึ่งเม็ดก่อนนอน หนึ่งแผงมีกี่เม็ดคะ
ห้า สิบเม็ด
สิบเม็ด สิบเม็ดเท่านั้นเองอาการดีขึ้นเลย
ดีขึ้น
ดีขึ้นยังไงคะเล่าให้ฟังนิดนึงค่ะ
ก็ลุกขึ้นแต่เช้าทำงานสบายเพลินเลย
โอ
ลืม้เลยลืมเลยว่าเราเคยเป็นอะไร
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ เรียกได้ว่าแค่สิบเม็ดเท่านั้นนะคะ
ลืมเลยว่า
ลืมไปเลยว่าเคยเวียนหัว
เลยลืมไปว่าเคยเจ็บหัวใจแล้วก็
อ๋อ
ปวดหัว
ค่ะ อืมค่ะ
ก็เพลินกับงานทำงานเพลิน
ค่ะ
ทีนี้พอดีแล้วก็ประมาทหยุดอีกหยุดกิน
อืม
หยุดกินตอนนี้
เรียกได้ว่าหลังจากที่เราทานไปแล้วสิบเม็ดเราดีขึ้น
อืม ดีขึ้น
คือใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติปกติ
ถ้าถ้าถามว่าเราใช้ชีวิตได้ปกติคุณป้าเรียกได้ว่าทาน เค โอ เราใช้ชีวิตได้ปกติไหมคะ
ปกติแล้วก็มี
ปกติเลย
ใช่มีมีแรงทำงานได้เยอะเลยทำงานได้ทั้งวัน
อืมและอาการเวียนหัวบ้านหมุนมันหายไปเลยไหมคะ
หายหายเลย
ตอนนั้นต้องใช้ไม้เท้ากลับมาใช้ไม้เท้าอีกไหม
ไม่ต้องใช้แล้ว
ไม่ต้องใช้แล้ว มั่นใจไหมคะว่าผลิตภัณฑ์ เค โอ จะช่วยอาการเวียนหัวบ้านหมุนได้ดี มั่นใจแค่ไหนคะ
อ่ามันมั่นใจเพราะ
ถ้ามีคะแนนให้ เค โอ สักสิบคะแนนคุณป้าให้เท่าไหร่คะ
ก็เต็มสิบเลยอะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ
เต็มสิบเลยค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นเสียงยืนยันทานเองเห็นผลจริงนะคะ
ค่ะแล้วแล้วเช็คความดันก็ปกติตลอดเลย
ค่ะ อ
ปกืติ
ม ตอนนี้ก็คือ แล้วถ้าคุณป้าค่ะ อยากให้ถามความรู้สึกนิดนึง ถ้าไม่มีผลิตภัณฑ์ เค โอ คุณป้าจะใช้ชีวิตแบบไหนคะ
ก็ก็กังวลอะ
อืม
กังวลว่าอาการที่มันเป็นขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
ไม่อยากให้ใครเดือดร้อนกับเราไงแล้วไม่อยากเป็นภาระ
อ่า เรียกได้ว่าถ้ามันเป็นแล้วมันเป็นหนักนะคะก็เราไม่อยากเป็นภาระลูกหลาน
เพราะ ใช่ ใช่ไม่อยากเป็นภาระด้วยแล้วก็ทรมานด้วยถ้าเป็นเพราะเห็นที่เขาเป็นกันทรมานนั่งสารไง
ค่ะ อืม
นอนพิการคาเตียงเป็นผู้ติดเตียงอะไรอย่างเงี้ยเราไม่อยากเป็น
อ่า ใช่ค่ะ เรียกได้ว่าเราไม่อยากมีแบบนั้น
ใช่
เราไม่อยากเป็นอาการแบบนั้นค่ะเค
ใช่ไม่อยากเป็นใช่
โอ ช่วยได้
ช่วยได้
ถามความคุ้มค่านิดนึงค่ะ คุณป้าว่าคุ้มไหมนะคะ ที่ได้ซื้อผลิตภัณฑ์ เค โอ มาเพื่อดูแลสุขภาพค่ะ
ใช่ เงินแค่พันกว่าบาทนะแลกชีวิตทั้งชีวิตนะ
โอ้โห สุดยอดมากๆเลยนะคะ
ถ้าเป็นขึ้นมาแล้วมีสมบัติเท่าไหร่ก็ต้องขายมารักษาตัวเองหมดอย่างน้อยก็ลูกไม่มีเวลาดูแลก็ต้องจ้างคนมาดูแล
อืม อ่าเรียกได้ว่าทุกอย่างก็ต้องใช้เงิน
กี่ละ ต้องใช้เงินหมดเลย
นะคะแต่ถ้าเราเป็นแล้วเนี่ย เราต้องใช้เงินมากกว่าในการซื้อผลิตภัณฑ์ตัวนี้อีกใช่ไหมคะ
โอ้ไม่ต้องพูดถึงเลย
อื
ใช่
ม
มันไม่มันมันเทียบกันไม่ได้เลยกับเงินพันกว่าบาทเนี่ย
ค่ะ อื
ใช่พอเป็นขึ้นไปแล้วมันแก้ไม่ได้แล้ว
ม ค่ะ ค่ะ
ฟื้นฟูก็ยาก
ค่ะ
ทำกายภาพก็แพง
อ๋อ ค่ะ
ทีนี้ถ้าเราเรากันไว้ตั้งป้องกันตั้งแต่ทีแรกอ่ะ
อืม
จะดีที่สุด
อืมค่ะ
เพราะว่าเราป่วยก็ไม่มีใครป่วยกับเรา
อ่า ค่ะเรียกได้ว่าสุขภาพเราก็ต้องดูแลตัวเองใช่ไหมคะคุณป้า
ใช่ ต้องดูแลตัวเองเพราะทุกวันนี้ผู้สูงอายุเนี่ยต้องพึ่งตัวเองต้องดูแลตัวเองอย่าเป็นภาระให้ลูกหลานอย่าขี้เหนียวอย่าเก็บเงินตายก็เอาไปไม่ได้
อืม โอ้โห นี่นะคะ เป็นเสียงความประทับใจนะที่
ใช่ มีเงินในธนาคาร
ค่ะ
มีเงินในธนาคารตายก็เอาไปไม่ได้แต่ถ้าให้เราอยู่อย่างสุขภาพที่ดีเงินไม่มีช่างมันเถอะ
โอ้โห นี่นะคะ เรียกได้ว่าเป็นเสียงยืนยันนะคะ จากลูกค้าที่อยากจะบอกต่อสิ่งดีๆเนาะ
ใช่ ใช่
ที่คนสำหรับคนที่ท่านผู้ชมนะคะ ที่ฟังอยู่นะคะ
ใช่ อืม
ถ้ามีปัญหาดังกล่าวนะ ให้เลือก เค โอ เลยไม่ผิดหวังแน่นอนใช่ไหมคะ
ค่ะ พอสุขภาพแข็งแรงนะเดี๋ยวเงินก็มา
อืมค่ะใช่
พอพอพอมีเงินสมองดีคิดทำธุรกิจอะไรมันก็ไปได้คล่องแล้ว
อืม อย่างคุณป้านะปัจจุบันเนี่ย เมื่อก่อนถ้าเรายังรู้สึกแบบ เรายังมีอาการเวียนหัว ที่ยังใช้ชีวิตไม่ได้เนี่ยเรียกว่าทำสวนไม่ได้เลยใช่ไหมคะ
ไม่ได้เลย
ทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างคะการทำสวนทำได้
ก็ ทำได้แล้วก็คิดหาเงินได้เยอะกว่านี้อีก
อ
เงินืพันกว่าบาทเนี่ยเราหาได้เดือนมาก
ม ค่ะ
แต่ก่อนเสียดายนะว่ามันแพงแต่เดี๋ยวนี้ไม่เสียดายแล้ว
อ่า อืม
หาเงินได้มากกว่าอีก
ไม่แพงใช่ไหมคะ
ใช่ไม่แพงเลย
อืมค่ะ
ไม่แพงเลย
แล้วอยากให้คุณป้าค่ะบอกกับท่านผู้ชมนิดนึงค่ะว่าสำหรับคนที่มีอาการอย่างเงี้ยให้เลือก
ได้
เค โอ ทานเลยค่ะ
ใช่อย่าเสียดายเลย
อืม
สำหรับผู้สูงอายุอย่าเสียดายเงินอย่าเก็บเงิน
ค่ะ
เพราะเงินเอามาซื้อสุขภาพให้เราดีกว่าแล้วเราก็มีความสุข
ค่ะ ค่ะ
มีความสุขกันมีชีวิตที่สุขภาพแข็งแรง
อืม
แล้วเราไม่ไม่ต้องทรมานกับทุกขเวทนาที่มันเกิด
อือหือ
มันไม่ต้องทรมานไงอยู่อย่างสบายสบายกายก็สบายใจ
ค่ะ ใช่ อืม
กายสบายใจก็สบาย
อืม
แล้วเราก็สามารถที่จะดูแลผู้อื่นได้ด้วย
อืมถ้าเราสุขภาพดีใช่ไหมคะคุณป้าอืมค่ะนี่ก็เป็นเสียงความประทับใจนะคะของคนที่
ค่ะค่ะ
คุณป้านะคะเคยมีอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบแล้วก็ใช้ชีวิตลำบากตอนที่มีอาการก็คือใช้ไม้เท้าอยู่ตลอดเวลาเคยอ้วกแล้วเคยไปรักษาตัวมาแล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ
ลองหลายตัวก็ไม่ดีขึ้น
ค่ะไม่ดีขึ้น
แต่มาเจอ เค โอ เป็นไงคะ
ลืมเลย
อ๋อลืมไปเลยว่าเคยมีอาการดังกล่าวใช่ไหมคะ
จ้ะ
อ๋อสุดยอดมากๆเลย
ลืมเลยว่าป่วย
อ่าลืมไปเลยว่าป่วยตอนนี้สุขภาพแข็งแรงแล้วนะคะสำหรับใครที่ดูอยู่อ่ะวันนี้นะคะก็เรียกได้ว่าเป็นเสียงความประทับใจของลูกค้าอีกเคสหนึ่งที่อยู่จังหวัดกาญจนบุรีแต่วันนี้ไม่พอนะคะคุณป้าไม่เพียงแค่มาแชร์ประสบการณ์ยังจะมาทานให้ดูด้วยใช่ไหมคะว่า
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ทานจริงเห็นผลจริงอ่ะเดี๋ยวให้คุณป้าแกะให้ดูเลยนะคะว่า
ค่ะ
กล่อง เค โอ เป็นยังไงนะคะนี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์
ค่ะ
เค โอ นะคะเขียนว่าแบบเขียนแบบนี้นะคะ
แกะ ค่ะ
เคโอ
ค่ะ
เป็นอาหารเสริมนะคะ
ค่ะ ค่ะ
สารสกัดสมุนไพรธรรมชาติเลยปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะคุณป้ายืนยันด้วยนะคะนี่ก็เป็นเคสลูกค้าที่ทานจริงเห็นผลจริงอะเดี๋ยวคุณป้าโชว์นิดนึงค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะไปไหน
เคโอ
ค่ะ
เป็นเม็ดสีอะไรคะ
สีแดงค่ะสีแดง
สีแดงอะเดี๋ยวโชว์นิดนึงนะคะท่านผู้ชมเป็นเม็ดแคปซูล
ค่ะ สีแดง สีแดงเท่านั้นนะคะ
สีแดงเท่านั้นหนึ่งกล่องมีกี่แคปซูลคะ
ส สามสิบค่ะสามแผงแผงละสิบ
อ่าสามสิบอ่าเดี๋ยวให้คุณป้าหยิบนะเดี๋ยวบุ๊กหยิบให้ดูนะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ข้างในกล่องนะคะหนึ่งกล่องจะมีสามแผงบรรจุแผงละสิบแคปซูลแบบนี้หนึ่งกล่องมีสามสิบแคปซูลนะคะท่านผู้ชม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะอ่ะเดี๋ยวคุณป้านะคะจะทานให้ดูแล้วนะคะว่าเพียงแค่วันละหนึ่งเม็ดก่อนนอนนะคะอาการเวียนหัวบ้านหมุนวูบดีขึ้นอย่างชัดเจนเลยสิบวันนะคะรู้เรื่องเลย
ค่ะ ค่ะ
เอ่อ เค โอ เนี่ยดีจริงอย่างที่เขาพูดไหมคะ
ดีจริงๆค่ะอืมถึงถึงได้ซื้อมากิน
อืม คือ
ค่ะ
ค่ะไม่ผิดหวังแน่นอน
ค่ะ ไม่ผิดหวังค่ะไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ
อืมค่ะนี่นะคะก็เป็นเสียงจากผู้ใช้จริงนะคะที่เคยมีอาการเวียนหัววูบบ่อยน้ำในหูไม่เท่ากันทาน เค โอ เพียงแค่สิบห้าวันเท่านั้นเองนะคะอาการนั้นไม่มีอีกแล้ว
ค่ะไม่มีอีกแล้ว
ไม่มีอีกแล้วใช้ชีวิตได้ปกตินะคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะอย่าชะล่าใจนะคะเดี๋ยวให้คุณแนทช่วยแนะนำท่านผู้ชมนิดนึงนะคะเกี่ยวกับอาการแบบนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะถ้าใครมีที่มีอาการแบบนี้นะคะ
ค่ะ
แนะนำเลยค่ะเพราะว่ามันเป็นโรคที่อันตรายแล้วก็เป็นภัยเงียบ
อืม
นะคะถ้าปล่อยทิ้งไว้ จะทำให้เกิดโรคอัมพฤกษ์อัมพาตได้นอนติดเตียงเป็นภาระให้ลูกหลาน
อือหือ อ
นะคะ อันตืรายมากๆค่ะ
ม ใช่ค่ะโดยอาการนี้ค่ะสัญญาณเตือนก็คืออาการเวียนหัววูบบ้านหมุนเนี่ยอาการสัญญาณเตือนแล้วอาจจะฟังดูนะคะไม่หนักนะแต่ถ้าเป็นขึ้นมาแล้วนะคะ
อ่า ค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยนะคะถ้ามีโชคดีนะคะก็ยังจะมีโอกาสใช้ชีวิตได้
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่ก็จะจบที่เส้นเลือดในสมองแตกตีบตันแล้วก็เป็นอัมพฤกษ์อัมพาตนะคะแล้วก็เสียชีวิตในที่สุดเนาะ
ใช่ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ก็อย่าชะล่าใจนะคะใครที่มีอาการดังกล่าวนะคะติดต่อตามเบอร์ด้านล่างได้เลย
ระบบไหลเวียนเลือดทำหน้าที่ขนส่งสารต่างๆ เช่น อาหารและออกซิเจนไปทั่วร่างกาย และนำของเสียกลับคืนมา ส่วนประกอบสำคัญของระบบนี้มีสามส่วนได้แก่ เลือด เป็นของเหลวที่นำสารต่างๆเข้าและออกจากเซลล์ หลอดเลือด เป็นท่อให้เลือดไหลผ่าน และหัวใจทำหน้าที่สูบฉีดเลือด เลือดประกอบด้วย น้ำเลือดหรือพลาสมา และเม็ดเลือด ซึ่งประกอบด้วย เม็ดเลือดแดง เม็ดเลือดขาว และเซลล์เม็ดเลือด เม็ดเลือดแดง มีส่วนประกอบส่วนใหญ่เป็นโปรตีนและเหล็ก มีชื่อเรียกว่าเฮโมโกลบิน ก๊าซออกซิเจนจะรวมตัวกับเฮโมโกลบิน แล้วลำเลียงไปใช้ยังส่วนต่างๆของร่างกาย ขอแนะนำผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เค โอ ที่จะช่วยดูแลระบบหลอดเลือด ปรับความสมดุลให้กับร่างกาย กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด ลดคอเลสเตอรอล ลด แอล ดี แอล หรือไขมันไม่ดี เพิ่ม เอช ดี แอล หรือไขมันดี ด้วยสารสกัดจากธรรมชาติเช่น สารสกัดจาก krill oil ช่วยส่งเสริมสุขภาพของหัวใจและหลอดเลือด ลดไขมันในเส้นเลือด และป้องกันไขมันอุดตันในเส้นเลือด สารสกัดจากบรอกโคลีช่วยลดความเสี่ยงของการเกิดภาวะหัวใจวาย โรคหลอดเลือดสมอง และช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตสูง สารสกัดจากใบบัวบก มีฤทธิ์ในการยับยั้งอนุมูลอิสระ ซ่อมแซมเซลล์ผิวที่สึกหรอ ช่วยรักษาแผล มีฤทธิ์ฆ่าเชื้อแบคทีเรีย ฆ่าเชื้อรา ลดการอักเสบของแผล และที่สำคัญคือ มีฤทธิ์เป็น antioxidant ที่สูงกว่าวิตามิน อี ถึง ห้า เท่า แอล-อาร์จินีน สารสกัดจากสไปรูลิน่า สารสกัดจากแอปเปิล และโครเมียม ช่วยให้ผนังเส้นเลือดแข็งตัว ช่วยปรับความสมดุลของหลอดเลือด เพิ่มพลังงานแก่ร่างกาย เสริมสร้างภูมิคุ้มกันระบบไหลเวียนเลือดด้วย ผลิตภัณฑ์เสริมอาหาร เค โอ